ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็กรีดยางแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ น้ำยางเฮาได้ นี่ครับ โคนลายๆ มีดเดียวนะ โอ้ ไม่ใช่กันครับ ได้ กรีดยางเพิ่งแล้วครับ โอ้ ตัวนี้เกลี้ยง เฮากรีดยางไปกรีดยางมา เฮาก็เจอของดีนะครับ เจอแนวกินเที่ยงพอดี กรีดตั้งแต่ตี 3ครับ ผมก็แล้วของยานี่แหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เฮาเห็นอีหยัง เห็นแล้ว โอ้ ได้แนวกินเที่ยงแล้วตัววะ ตอนแรกก็เห็นสองอัน สองดอก นี่ครับ เฮาพ้อเห็ดปวกครับ นี่ ได้เก็บไว้
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แต่พี้ครับ หนึ่งดอก โอ้ เอาออกยาก แตกจ้อย ครับ เดี๋ยวเฮาเก็บเห็ดก่อน จะเบิดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งว่าได้ส่ำใด นี่นะครับ พอได้ป่นอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปเฮ็ดป่น ป่นเห็ดปวกครับ เดี๋ยวเรากลับไปล้างไปต้มแล้วก็เฮ็ดป่นแล้วครับ เฮ็ดแนวกินแล้วครับ ไปเลยครับ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิมาล้างเห็ดปวกนะครับ เราไปเก็บมาได้บางอย่างแหละ นี่ครับ ผมเรียบร้อย เราก็ไปเฮ็ดแนวกินกันเลยครับ นี่ครับ เห็ดปวก ครับผม เราก็ลงใส่หม้อเนาะ เราก็เอาน้ำปลาร้าใส่ครับ นี่ ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันสุกครับ นะครับ หอมหัวแดง เราไปย่างแล้วครับ ไปปิ้งแล้ว พริกครับ เอาไปปิ้งแล้ว นี่ครับ กระเทียมครับ ตำครับมันนี้ ครับผม เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเอาปลามาใส่ครับ อันนี้ ปลากับเห็ดครับ นี่ครับ ปลากับเห็ดครับ ปลากับเห็ด เราก็สิเอาใส่ ครับผม เราก็แล้วแล้วครับ นี่นะครับ มาเด้อครับ กินข้าว ข้าวเที่ยงครับ นี่ครับ ครับ อยู่ป่าอยู่ดง กินง่ายๆ ครับ เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับเด้อ บัดนี้เด้อ กินข้าวกัน ลมเริ่มมาแล้ว ฝนสิมาแล้ว ฟ้าวไปหยอดน้ำกรดนะครับ ครับ ฝากช่องไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไว้นะครับเด้อ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กินข้าวกันครับ ฟ้าวกินข้าวกัน